หากตอนนี้คุณกำลังหมดไฟในการไปต่อกับการทำงาน หรือการใช้ชีวิตของคุณ แก้ตามนี้ครับ ข้อ 1 สิ่งที่คุณคิดและรู้สึกมันจะส่งผลถึงร่างกายของคุณ สิ่งใดก็ตามที่เราคิดและรู้สึกจะส่งผลให้เราเนี่ยทำบางอย่าง เพื่อเป็นหลักฐานของสิ่งที่เราคิด เช่น เรากำลังคิดว่าเราหมดไฟ เราไม่มีไฟเลยทำทำหยุดหยุดเอ๊ะทำไมเราถึงไม่ลงมือทำเรารู้สึกว่าเราไม่เคารพตัวเองคำถามคือ เวลาที่เรารู้สึกว่าเราหมดไฟ เราไม่เคารพตัวเอง พฤติกรรมของเราที่เป็นหลักฐานจะเป็นอย่างไรครับ นั่นก็คือไม่ลงมือทำทำทำหยุดหยุดจริงไหมครับ เพราะว่าคนหมดไฟเนี่ยก็เหมือนกับประกายไฟที่มันติดติดดับดับๆเช่นเดียวกัน การทำของเราเนี่ยก็ติดติดดับดับๆเช่นเดียวกัน เดี๋ยวทำเดี๋ยวไม่ทำนั่นแหละครับ เราจะเป็นหลักฐานของความคิดของเราเสมอ เพราะฉะนั้นจงระวังความคิดของคุณให้ดี เพราะว่ากายและใจมันสื่อถึงกันได้ ข้อ 2 อย่าไปนั่ง affirmation หรือว่าตอกย้ำตัวเองว่าฉันเป็นคนหมดไฟ ฉันเป็นคนหมดไฟ เพราะว่าหากคุณท่องจำบทคาถานี้ว่าฉันหมดไฟ ผลลัพธ์ก็คือหมดไฟจริงๆ เพราะฉะนั้นจงตัดสินใจเดินหน้าไปต่อ แม้ว่ามันจะช้าก็ตาม ต่อให้คุณเดินช้าแต่คุณก็ยังเดินถึงเป้าหมาย ดีกว่าคนที่เขาเนี่ยไม่ได้ตัดสินใจเดินไปต่อนะครับ และสุดท้ายไม่ว่าเราจะตัดสินใจเดินไปต่อ หรือว่ามองหาลู่ทางใหม่ๆในชีวิต มันก็ไม่ได้ผิดอะไรครับ ขอแค่คุณเต็มที่ในการก้าวไปข้างหน้า ข้อที่ 3 ชื่อว่าหากถามใครเนี่ยเขาก็บอกว่าอยากจะประสบความสำเร็จร่ำรวยกันทั้งนั้นแหละครับ แต่ว่าความฝันที่ปราศจากการลงมือทำก็เป็นแค่ความฝันที่ไม่มีทางเป็นจริงครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเนี่ยทำไมรู้สึกหมดไฟ เพราะว่าเราเอาแต่คิดว่าเราอยากจะประสบความสำเร็จ แต่ว่าความคืบหน้าของข้อเท็จจริงในการลงมือทำยังไม่เกิดอะไรขึ้นเลยโอป้าเองนะครับก็เคยโค้ชนักเรียนหลายคนนะครับแบบ private เขาก็บอกว่าเขาเนี่ยฝันว่าเขาอยากจะมีธุรกิจอยากจะมีผลลัพธ์ที่แบบร่ำรวยประสบความสำเร็จ แต่พอถามถึงวิธีการการลงมือทำถามถึงขั้นตอนแต่ละวันที่เขาลงมือทำปรากฏว่าเขาไม่เคยใช้เวลากับการลงมือทำเลยครับเขาเอาแต่คิดในแต่ละวันว่าเขาจะทำอะไร แต่สิ่งที่เกิดขึ้นข้อเท็จจริงเขายังไม่ลงมือทำอะไรเลยครับ เพราะฉะนั้นอย่าให้ความหวังตัวเองด้วยความฝันลมๆแล้งๆและไม่ลงมือทำหากมีอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่คุณคิดว่าคุณอยากจะทำให้ทำมันเลย นับ 1 2 3 แล้วก็ลงมือทำภาวะการหมดไฟเกิดจากคิดและไม่ลงมือทำพอมองเห็นผลลัพธ์ที่ด้อยหรือน้อย ก็รู้สึกว่าหมดหวัง หมดแรง มันก็หมดไฟได้นะครับ ข้อที่ 4 คุณจะต้องฝึกขายผลลัพธ์ให้กับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นผลลัพธ์เพียงเล็กน้อยก็ตาม ยกตัวอย่างเช่น คุณสร้างตัวตนในโลกออนไลน์ คุณก็เช็คยอดวิวของคุณ เช็คของขวัญใน TikTok หรือว่าเช็คชั่วโมงในการลง YouTube ก็ได้ครับ อะไรก็ได้ครับที่คุณจะขายผลลัพธ์ให้กับตัวเอง หรืออาจจะเป็นยอดขายในการขายออนไลน์กับคุณ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณเช็คการเติบโตของคุณอยู่เสมอ ข้อเท็จจริงจะช่วยให้คุณเนี่ยมีไฟมากขึ้น เพราะบางครั้งเนี่ยเราลงมือทำไปเราไลฟ์สดเราทำคลิปวิดีโอ เราทำธุรกิจ แต่เราไม่ได้เห็นผลลัพธ์ทางตัวเลข เราย่อมท้อใจจริงไหมครับ และเมื่อเราไม่เห็นผลลัพธ์ทางตัวเลข ไม่ว่าจะมากหรือน้อยก็ตาม เราย่อมหมดไฟได้เร็วกว่าคนที่เขาเนี่ยจดจ่อกับตัวเลขผลลัพธ์ครับ ข้อ 5 ใช้เวลาให้คุ้มค่ากับเวลาที่คุณมีอยู่ เพราะบางครั้งเนี่ยการหมดไฟมาจากการที่คุณไม่เห็นคุณค่าของเวลา เราทุกคนเนี่ยมีเวลาเท่ากันนะครับ แต่ว่าทุกคนใช้เวลาสร้างมูลค่ากับตัวเอง รวมไปถึงคุ้มค่าต่างกัน บางคนเนี่ยไม่มีไฟเพราะว่าเอาเวลาไปเสพสิ่งที่เป็นลบ ข่าวที่เป็นลบ ข่าวบันเทิง หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ช่วยให้คุณเติบโตเลย แต่หากคุณใช้เวลาไปกับการเติบโต เช่น ฟังพอดแคสต์ อ่านหนังสือ หรือว่าเรียนเข้าสัมมนาต่างๆ เพื่ออยู่ในสภาพแวดล้อมที่มี energy สูงเนี่ย คุณก็สามารถที่จะมีไฟได้ตลอดนะครับ เพราะว่าเพื่อนในกลุ่มของคุณเนี่ยเขาก็จะผลักดันตัวคุณ หรือว่าสภาพแวดล้อมเนี่ยพลังงานต่างๆ ก็จะผลักดันตัวคุณ แน่นอนครับ ถ้าเกิดว่าคุณเสพแต่ข่าวลบ คุณเก็บตัวเงียบอยู่คนเดียว คุณไม่ contact กับใครเลย แบบนี้ก็อาจจะหมดไฟได้ง่าย ๆนะครับ ข้อ 6 ลองขาย Big Why ให้กับตัวเอง ตอนที่คุณเริ่มต้นเนี่ยอยากจะทำธุรกิจ อยากจะสร้างตัวตน อยากจะขายสินค้าและบริการ หรืออยากจะประสบความสำเร็จเนี่ย คุณเริ่มต้นจากทำไมคุณจึงต้องได้สิ่งนั้นทำไมคุณจึงต้องได้สิ่งนั้นมาครับคำถาม มันสำคัญอย่างไรกับคุณ คุณรู้ไหมครับว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จส่วนใหญ่ เขาจะขาย Big Why ให้กับตัวเอง ลอง list Big Why ว่าทำไมคุณจึงอยากได้ผลลัพธ์ที่คุณต้องการ เงิน บ้าน รถ หรือความฝันที่คุณต้องการในตอนนี้ list ออกมาอย่างน้อย 10 ข้อนะครับ นึกถึงว่าวันแรกเนี่ยทำไมเราต้องทำสิ่งนี้ทำไมมันสำคัญ สิ่งนี้เนี่ยมันเรียบง่ายมากครับ แต่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยสนใจ Big Why เนี่ยจะเป็นแรงกระตุ้นที่สำคัญครับว่าเราทำไปทำไม บางคนทำบางอย่างเพื่ออยากจะปลดหนี้ให้กับครอบครัว บางคนทำบางอย่างเพราะว่าอยากจะเป็นที่รัก อยากจะเป็นที่ยอมรับ บางคนทำเพราะว่าอยากจะมีรายได้เพิ่มให้กับครอบครัว อะไรก็แล้วแต่ครับ สิ่งที่คุณอยากได้มันคืออะไร Big Why มันคืออะไร ลอง list ออกมาดูนะครับ ข้อ 7 คนส่วนมากที่มีภาวะหมดไฟนะครับ ส่วนหนึ่งก็อาจจะมาจากข้อผิดพลาดในชีวิต ความล้มเหลวในชีวิต หรือว่าการกลับไปจำอดีตมากกว่าปัจจุบันนะครับ สิ่งสำคัญภาวะหมดไฟเนี่ยมันเกิดจากการที่เราเนี่ยจำรูปแบบเดิมๆ ไม่ว่าจะเป็นความคิด ความเชื่อและความรู้สึกครับคำถามคืออดีตกับปัจจุบันและอนาคตที่คุณต้องการ อันไหนเนี่ยสำคัญกว่ากันครับ หากวันนี้เนี่ยอดีตเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วมันคงไม่หายไปครับ สิ่งสำคัญคือเราจะไม่วิ่งหนีอดีต และเราก็จะไม่กลับไปจำอดีตในแบบที่มันร้ายๆครับ เราจะกลับไปทำความเข้าใจว่าเราเนี่ยได้เรียนรู้อะไรบ้างจากอดีตของเราครับ เพื่อมองหาบทเรียน เขาเรียกว่าหาเพชรในประสบการณ์นะครับ ภาษาของ NLP ครับ และแน่นอนว่าเราได้เรียนรู้อะไรจากเหตุการณ์นั้นที่มันเคยเสียใจผิดพลาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความรักต่างๆนานาเลย จงมองหาบทเรียนมากกว่าที่จะกล่าวโทษคนอื่น มีข้ออ้างกับคนอื่นนะครับ สิ่งสำคัญเนี่ยคุณจะต้องมองหาบทเรียน จากนั้นชื่นชมตัวเองว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ร้ายแรงนะ มันก็เสียใจนะ แต่เราก็ยังผ่านมาเดินมาจนวันนี้ได้ นั่นก็แปลว่าเราสุดยอดแล้วใช่ไหมครับ เห็นไหมครับว่าทุกวันนี้เราก็ผ่านเหตุการณ์นั้นมาหลายปี หลายเดือนสำหรับบางท่าน คุณเก่งจะตายนะครับ เพราะฉะนั้นจงฝึกที่จะชื่นชมตัวเองว่าเราเก่ง เราอดทนเก่ง เราเป็นคนมีความสามารถ เพราะตัวเราที่มีพลังใจและกำลังใจให้ตัวเองนี่แหละเราจึงมาจุดนี้ได้ สิ่งสำคัญนะครับต้องให้กำลังใจตัวเองเยอะๆนะครับสำหรับคนที่รู้สึกว่าหมดไฟ หรือบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะใช้ข้อ 8 นี้ครับ เปลี่ยนบรรยากาศต่างๆนานาที่ทำให้คุณเนี่ยมีไฟมากขึ้น อย่างยกตัวอย่างแล้วกันนะครับโอป้าเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีผลลัพธ์ทางการเงินแล้วเนี่ยก็ยังเดินทางเข้าสัมมนาต่างๆครับเพื่อช่วยให้ตัวเองเนี่ยมี energy มีสภาพแวดล้อมที่ดี อยู่รอบข้างกับคนที่เขาประสบความสำเร็จ เพื่อช่วยให้ตัวเองเนี่ยมีไฟ มีแรงบันดาลใจ ออกไปเจอผู้คนใหม่ๆ มีไอเดียใหม่ๆครับ แล้วก็ได้มีปฏิสัมพันธ์มากขึ้น มันก็ช่วยให้เราเนี่ยสามารถเดินทางได้ดีมากขึ้นนะครับ ข้อ 9 ข้อสุดท้ายแล้วนะครับ ให้กำลังใจตัวเองโดยการที่ใช้เวลาในการทบทวนตัวเอง เพื่อมองหาว่าเราต้องการอะไรกันแน่ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มองหาความทรงพลังจากการกลับมารักตัวเอง คุณอยากจะกลับมารักตัวเองอย่างแท้จริง ความคิดและความเชื่อแบบไหนล่ะ ที่ทำให้เราเนี่ยกลับมารักตัวเอง วันนี้ Motivation Podcast นะครับ ก็มีโปรแกรมพิเศษ Self Love Audio ครับ รักตัวเองให้เป็น เพียงเป็นสมาชิกของเราเดือนละ 80 บาทเท่านั้น คุณก็สามารถที่จะเข้าไปฟัง Self Love Audio ได้ ซึ่งเป็นศาสตร์แห่งการรักตัวเองครับ ซึ่งจะทำให้คุณมีความคิดและความเชื่อ เชื่อมั่นในตัวเอง กลับมารักตัวเองอย่างแท้จริง สามารถฟังได้ไม่จำกัดครับ เพียงเดือนละ 80 บาทเท่านั้น เพียงกดไปที่หน้าแรก กดคำว่าสมัคร เพียงเดือนละ 80 บาท คุ้มมากๆครับ และนอกจากนั้นเนี่ย นอกจาก Self Love Audio แล้ว ก็ยังมีคลิปวิดีโออื่นๆนะครับที่เป็นคลิปวิดีโอพิเศษ ไม่ว่าจะเป็น Audio ด้านการเงิน Audio Mindset นะครับที่โอป้ากำลังทยอยลงให้ สามารถที่จะติดตามและรับฟังวิดีโอพิเศษนี้จากการเป็นสมาชิกได้เลยครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับฟัง Motivation Podcast สวัสดีครับ